ไปต่อกันเรื่องของโควิด -19 นะคะที่อุซเบกิสถานนะคะเขาก็มีแรงงานไทยไปทำงานอยู่ที่นั่นค่อนข้างเยอะแล้วทีนี้ก่อนหน้านี้วีเจครีมไม่ได้มาอัปเดตมันมีการร้องขอว่ารัฐบาลไทยช่วยพวกผมหน่อยพวกผมอยู่ที่เนี่ย100 กว่าชีวิต โควิดมันจะมาถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แล้วใน100ชีวิตมีคนเป็นไข้แล้วก็กลัวว่าตัวเองจะติดโควิดไม่รู้จะไปตรวจที่ไหนนะคะ จนทำให้ล่าสุดนายเชิดเกียรติอัตถากรนะคะอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศบอกว่ากระทรวงการต่างประเทศได้รับแจ้งจากสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงมอสโกประเทศรัสเซียกรณีที่มีแรงงานไทยในประเทศอุซเบกิสถานนะคะจำนวน102คนประสงค์ที่จะเดินทางกลับประเทศไทยบอกว่าสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงมอสโกซึ่งมีอาณาเขตดูแลประเทศอุซเบกิสถานนะคะได้ติดตามแล้วก็ประสานการให้ความช่วยเหลือแรงงานไทยกลุ่มนี้ผ่านตัวแทนแรงงานไทยอย่างต่อเนื่องไม่ได้ทิ้งนะแล้วก็ผ่านกงสุลกิติมศักดิ์ไทยประจำอุซเบกิสถานเรียบร้อยที่สำคัญสถานเอกอัครราชทูตไทยได้ประสานกับบริษัทนายจ้างของแรงงานไทยแล้วก็ได้รับการยืนยันในการดูแลแรงงานไทยในสังกัดแล้วก็ปฏิบัติตามกฎหมายท้องถิ่นอย่างเคร่งครัดในการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะโดยบริษัทได้จัดให้แรงงานทั้งหมดรวมถึงแรงงานไทยตรวจรับ การไปรับการตรวจเชื้อโควิด -19 แต่ว่าพบว่าไม่มีแรงงานไทยติดเชื้อนะคะมีเพียงแค่2คนที่ณตอนนั้นป่วยเป็นไข้หวัดธรรมดาแต่ว่าเขาเกิดหวั่นวิตกว่าเขาอาจจะติดโควิด -19 หรือเปล่าเพราะว่ามันมีการบอกว่าแรงงานชาติอื่นที่อาจจะไปอยู่รวมกับเขาหรือว่าอาจจะอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยติดโควิด -19 เขาก็เลยกลัวนะคะก็เลยกลัวก็เลยอยากจะตรวจอยากจะกลับมาประเทศไทยทีนี้เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าตรวจพบเชื้อโควิด -19 หลังจากนี้ก็จะมีการถูกแยกตัวไปรับการรักษาส่วนเรื่องของอาหารยังไม่พบว่ามีการขาดแคลนในแคมป์คนงานก็ยังมีการจัดอาหารและที่พักเป็นปกติอยู่ทีนี้มันมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งที่พี่คนนี้เขาถ่ายออกมาคือมันเป็นการต่อแถวแต่มีร้านอาหารที่เป็นเหมือนกับแม่ครัวพ่อครัวเขาก็ใส่ชุดป้องกันชุดอวกาศอะคุณผู้ชมแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบป้องกันขนาดนั้นคือใส่แมสอะแต่แมสอยู่ที่คางอะ คือใส่ทำไม ใส่ทำไมถูกต้องไหมคะเขาก็เลยกลัวทีนี้โฆษกกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าตอนนี้เนี่ยอุซเบกิสถานยังไม่อนุญาตให้ประชาชนเดินทางข้ามระหว่างเขตและปิดการเดินทางระหว่างประเทศแล้วก็ในประเทศด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวจะประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อจัดเที่ยวบินไปรับแรงงานไทยซึ่งถ้ามันเป็นไปได้ก็อยากจะไปให้เร็วที่สุดนะคะแล้วก็ที่สำคัญจะพยายามหาทางออกในเรื่องนี้ให้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางกลับสู่ประเทศไทยนะคะซึ่งเดินทางไปทำงานแบบถูกต้องตามกฎหมายหมดเลยนะแล้วก็เป็นสมาชิกเงินกองทุนช่วยเหลือแรงงานนะคะก็จะมีการช่วยเหลือทั้งนี้จะมีการเจรจากับ บริษัทต่างๆรวมไปถึงถ้าใครที่กลับมาแล้วก็กลัวว่าจะมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางก็ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าทางกระทรวงการต่างประเทศเขาจะช่วยเหลือแน่นอนค่ะอันนี้เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันสำหรับใครที่ติดตามโควิด -19 นะคะแล้วก็ฮ่องกงตอนนี้ระลอกที่3มาเรียบร้อยเพราะฉะนั้นประเทศไทยกาดอย่าตกนะอันนี้ไม่ใช่นายแพทย์ทวีสินแต่วีเจครีมพูดเองกาดอย่าตกล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็ใครอยากจะติดตามข่าวสารไม่ว่าจะเป็นโควิด -19 ข่าวบันเทิงหรือว่าข่าวสังคมเศรษฐกิจการเมืองสามารถคลิกไปได้ที่เพจของเราจอจาสามอม้าจามเป็นภาษาไทยแล้วก็ช่อง ไม่ใช่ช่อง Twitter แล้วก็ Instagram นะคะ jarm.com รวมไปถึงเว็บไซต์ jarm.com ด้วยแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางคือ TikTok นะคะก็มี VJ Tulip คนสวยคอยดูแลอยู่นะคะใครที่อยากจะดูข่าวสั้นๆไปติดตามกันได้ที่ TikTok นะคะสำหรับวันนี้ VJ ทีมลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ต้องการรับรู้ข่าวสารจากเราก่อนใคร เพียงกดปุ่ม See First
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ